เรื่องคนปทุม เป็นไงครับ โอ้โต้โต้เถียงโต้แย้งกันมาก ไม่มีวันนี้มีวันนี้เพราะพี่ให้ สุดท้ายในเราคุณพี่ไปอยู่อีกสีหนึ่ง อยู่ไปอยู่มาพี่บอก ผมไม่เคยรู้จักมันเลย ผมรู้จักแต่อีกคนหนึ่ง ที่ต้องขอร้องให้พวกเราช่วยกันเลือกลุงใจดีไปหน่อย แล้วลืมไปว่ากฎแห่งกรรมอะไรมันมีหมด ไอ้สองกลุ่มสองคนที่ แข่งขันกันเนี่ย มันก็มาจากรากเหง้าเดียวกัน ผมจะเล่าอะไรให้ฟังไอ้คำว่าโจรกระจอกมาจากไหนรู้ไหมครับ สมัยทักษิณเป็นนายกและเกิดเหตุกรือเซเกิดเหตุ ตากใบ เพราะ คำพูดคำเดียวไม่เป็นไรครับพี่ ส่งผมไปเป็นผู้บังคับการตำรวจที่นั่น มันมีแค่โจรกระจอกอุ้มมันไป จัดการมัน เก็บมันเดือนละคนสองคนเดือนละคนสองคนไม่เท่าไหร่ก็หมดไม่มีโจรแล้วโจรกระจอก แล้วก็ได้ดิบได้ดีมีวันนี้เพราะพี่ให้เติบโตมาเรื่อย แม้กระทั่งตอนเป็นนายกอบจครั้งแรก สุดท้ายเฮ้ยคิดไปคิดมา ไอ้กระแสพี่กูไม่ดีแล้วว่ะ จริงลาออกอยู่กับเด็กๆเมื่อวันซืนดีกว่าไอ้ที่ชูสามนิ้วคิดจะล้มล้างชาติศาสนาพระมหากษัตริย์กระแสมันดีที่นั่น ไปไปมามาผลการเลือกตั้งปรากฏว่าโอ้เบียดกันสูสีเลยกับคนกลุ่มเดียวกัน เชื่อไหมครับมีคน กาในช่องไม่ประสงค์จะลงคะแนน สามหมื่นสองพัน คน มีบัตรเสียที่จงใจจะทำให้มันเสียบอกคนปทุมไม่ได้โง่ถึงขนาดอ่านหนังสือไม่ออกเขียนไม่ได้กาบัตรไม่เป็นหรอก จงใจกาให้บัตรเสียสักอีก หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน คะแนน ที่เหลือก็ให้ สองคนนี้เขาไป ทำกันยังไงก็ไม่รู้ ก่อนหน้ามีการเลือกตั้งสองวันบอกมีการจับการซื้อเสียงซื้อหัวละเท่าไหร่รู้ไหมครับ หัวละสองร้อยบาท แต่ควายที่เขาประมูลกันที่ อยุธยาเนี่ยหัวละตัวละสองแสนครับ ราคาต่างกันเยอะเลยมันดูถูกคนปทุมมากคนปทุมเลยทำให้มันเห็นว่ากูจะกาช่องไม่ประสงค์จะลงคะแนนกูจะทำให้บัตรเสียเพราะมึงดูถูกกูว่ากูราคาแค่สองร้อยบาท ผมว่าถ้าคนปทุมจะทำให้ดีกว่านั้นเนี่ย คุณลองแสดงพลังพลังเงียบเพราะคนปทุมเก้าแสนคนที่มีสิทธิ์เลือกตั้ง ออกมาใช้สิทธิ์แค่ สี่แสนแปดหมื่น กว่าๆ ไม่ถึงครึ่งแล้วอีกประมาณ สี่แสน ห้าแสน กว่าเนี่ย อีกประมาณสี่แสนกว่าๆเนี่ย ถ้าคุณเทคะแนนให้คนดีมีความรู้มีคุณธรรมมีคุณภาพและมีคุณธรรม ซื่อสัตย์สุจริต แบบคนในคปท.แบบคนในกองทัพธรรมนี่ แล้วแบบคนแบบหมอเขียวดิแบบหมอตุลนี่ แล้วคุณจะได้นายกอบจที่ซื่อสัตย์สุจริตและมีความรู้มีความสามารถ ไม่ใช่ดีแต่โม้ดีแต่คุยดีแต่วิ่งออกกำลังกายสร้างกล้ามเนื้อให้มันใหญ่ลดสมองให้มันเล็กเหมือนผู้ว่ากทมคนปัจจุบัน นี่เรื่องที่ปทุม คราวนี้เรื่องที่อัยการ ผมถึง จำเป็นต้องมาเล่าความเละเทะความเน่าความเหม็นใน ประเทศไทยที่เราต้องช่วยกันเอาน้ำดีไปล้างเนี่ย ปีวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พลตำรวจโทอภิชาติ บุญศรีโรจน์ ออกมาให้สัมภาษณ์ว่า มี ตอนที่เป็นรองผู้บัญชาการตำรวจภาคแปด เคยจับกลุ่ม กลุ่มเครือข่ายค้ายาเสพติดและกลุ่มการพนันออนไลน์ ซึ่งผู้ต้องหาสองคนคือ ลูกชายและลูกสาวของอดีตสส จังหวัดสงขลาสังกัดพรรคประชาธิปัตย์ ทำไปทำมา หลักฐานไม่หลักฐานพอถึงสรุปสำนวนส่งอัยการ อัยการตัดพยานตัดข้อกล่าวหาตัดอะไรหมด สั่งไม่ฟ้อง จนต้องมีการแย้งมีการอะไรขึ้นมาแล้วก็มีการดำเนินการมันก็เงียบไป สองปี เมื่อวาน อัยการสูงสุดที่ชื่ออำนาจ เซ็นคำสั่งให้อัยการสามคนที่ สำนักงานอัยการภาคเก้า สงขลา มาช่วยราชการที่สำนักงานอัยการสูงสุด อัยการสามคนนี้คือผู้ที่เกี่ยวข้องกับ การทำสำนวนทำความเห็นไม่ฟ้องผู้ต้องหาในคดีดังกล่าวที่พลตำรวจโทอภิชาติบุญศรีโรจน์ให้สัมภาษณ์ไว้ให้ข่าวไว้ มันเกิดขึ้นอะไรขึ้นกับวงการอัยการครับ ไอ้แป้ง ยัง ออกมาซัดทอดและออกมาแฉอัยการบอย ว่าเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ ตอนนี้ย้ายมาอยู่ที่อัยการสูงสุดมาช่วยราชการก็ยังไม่ก้าวหน้าคืบหน้าว่าทำอะไรกันอยู่ วันนี้ย้ายมาอีกแล้วชาวบ้านก็ถามว่าย้ายมาเฉยๆเหรอ ไม่ดำเนินการอะไรบ้างเหรอทั้งทางวินัยและทางอาญา แต่ผมเชื่อมั่นในพี่อำนาจครับ เพราะแกเรียนนิติศาสตร์ธรรมศาสตร์รุ่นพี่ผม และเป็นคนตรงไม่อย่างนั้นแกคงไม่สั่งฟ้องให้หน้าเรียมหรอก อีกแค่อัยการ อัยการที่ไม่ยึดมั่นในจรรยาวิชาชีพ สามคนกับหนึ่งคนก่อนหน้านี้ แกก็คงไม่สนใจมันหรอกว่ามันจะเป็นอะไรต้องรักษาความถูกต้องรักษาระเบียบวินัยและกฎหมายไว้ก่อนก็ต้องจัดการกันมันทั้งทางอาญาทั้งทางวินัย ก็กราบเรียนพี่น้องว่า นี่กี่เรื่องแล้ว สามเรื่องแล้ว เลือกตั้ง แต่เรื่องที่สี่เนี่ย เห็นแล้วหดหู่ใจมากครับ ประเทศไทยมีกฎหมายอยู่หนึ่งฉบับแต่ก่อนเขาเรียกพรบป้องกันการผูกขาดและค้ากำไรเกินควรเกินควรตอนหลังยกเลิก มาใช้เป็นพระราชบัญญัติว่าด้วย ราคาสินค้าและบริการ ให้อำนาจอธิบดี กรมการค้าภายในให้อำนาจรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ กำหนดราคาสินค้าอุปโภคและบริโภคที่จำเป็นในการครองชีพของพี่น้องประชาชนว่าต้องตั้งเพดานไม่เกินเท่านั้นเท่านี้ราคาค้าส่งเท่านี้ราคาค้าปลีกเท่านี้ สุดท้ายเป็นอะไรครับ รัฐมนตรีพาณิชย์ยุครัฐบาลก่อน ก็เพลิดเพลินอร็ดอร่อยกับการบริโภคน้ำมันปาล์มผลปาล์ม หน้ากากอนามัยจำได้ไหมครับช่วงโควิดที่มีข่าวบอก มีการเอาหน้ากากอนามัยที่ห้ามส่งออกเนี่ยส่งออกไปทางจีนแล้ว โดยอธิบดีกรมการค้าภายในสมัยนั้นกับรัฐมนตรีว่าการพาณิชย์สอบไปสอบมายุติเรื่องครับ โอ้กินหน้ากากอนามัยกันอิ่มหนำสำราญมากยุคนั้น เริ่มมีเรื่องราคาสินค้า ผมเคยถามในที่ประชุมว่าการกำหนดราคาผลปาล์มดิบ ที่โรงงานต้องรับซื้อกับราคาน้ำมัน ซี พี โอ คือน้ำมันดิบกับน้ำมันรีไฟที่บริโภคเนี่ย กรมการค้าภายในมีอำนาจใช่ไหม รู้ไหมครับ ตัวแทนกระทรวงพาณิชย์ซึ่งตอนนั้นเป็นรองปลัดกระทรวง และตอนหลังได้ดิบได้ดีเป็นอธิบดีกรมการค้าภายในตอบผมว่า กระทรวงพาณิชย์และกรมการค้าภายในไม่มีอำนาจที่จะกำหนดราคา บอกแล้วคุณอ่านพระราชบัญญัติว่าด้วยราคาสินค้าและบริการบ้างไหม ว่ามันให้อำนาจอยู่ทำไมคุณไม่ทำหรือจะให้ผมต้องไปฟ้องเรื่อง ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่อีก จนสุดท้ายแพ้เลือกตั้งเพราะผลงานของ ตั้งแต่กระทรวงเกษตรมาจนกระทรวงพาณิชย์ กลายเกือบเป็นกลายเป็นพรรคต่ำสิบแล้วโดนยึดพรรค ยึดนะไม่ยุบ ยึดพรรคจากกลุ่มธุรกิจ ไม่รู้ธุรกิจอะไรนะ ลองไปถามแถวประจวบแถวสงขลาดูก็แล้วกันเขาทำอะไรกันถึงยึดพรรคได้ ยึดพรรคที่เป็นพรรคใหญ่ที่สุดพรรคที่มีตำนานมากที่สุดว่า ทำงานด้วยความซื่อสัตย์สุจริตอุดมการณ์ไม่เคยเปลี่ยนแต่ตัวคนเปลี่ยนอุดมการณ์เปลี่ยนไปแล้ว แต่มาถึงยุคนี้ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ชื่อภูมิธรรมเวชยชัย คนเก่งมากแล้วกล้าตายมาก กล้าหาญมากกล้าไปกินข้าวสิบปีบอกว่าอร่อยอร่อยรสชาติดีผมจะประมูลให้ได้ เป็นไงครับประมูลไปแล้วได้ใคร ผู้ประมูลได้มาเฮ้ย สงสัยจะทิ้งงานสงสัยจะยกเลิกสัญญา ประมูลใหม่ เพราะ เป้ามีอยู่อย่างเดียว สมัยลุงตู่เป็นรัฐบาล ลุงตู่ให้เขาไปตรวจแล้วว่าข้าวมันเสื่อมคุณภาพ เอามาบริโภคไม่ได้ ก็ให้ประมูลและมีการกำหนดไว้ด้วยว่าผู้ประมูลได้ ต้องเอาไปใช้เลี้ยงสัตว์หรือหมักเป็นแอลกอฮอล์เท่านั้น ห้ามไม่ให้เอามาขายให้ผู้บริโภคเพราะมันเป็นอันตรายกับสุขภาพ ประมูลไม่ได้อย่างอย่างสูงก็คือกิโลละห้าบาทถึงหกบาท นี่เลยจัดการใหม่ครับ ประมูลไปได้ไงกิโลละห้าบาทหกบาทเนี่ยผมประมูลไม่ได้โลตั้งสิบเก้าบาท เนี่ยข้าวดีผมกินได้เห็นไหมนั่งกินปลอดภัย บอกว่าคนเขาเห็นอยู่คุณกินผัดกะเพราอย่างเดียวคุณไม่ได้กินข้าว บอกถ้าคนไทยทั้งประเทศเป็นควายสีแดงให้คุณจูงสีส้มให้คุณจูง เหมือนกับ สมาชิกของพวกคุณ ที่ลงไหลได้ปลื้มเนี่ย เขาคงจะเชื่อคุณหรอก วันนี้ทำอะไรครับข้าวยากหมากแพง แพงทั้งแผ่นดิน แล้วมีปัญญาควบคุมอะไรได้บ้างครับ เดินไปในตลาดเนี่ยมีแต่แม่ค้า คนซื้อไม่มีกำลังซื้อเพราะเศรษฐกิจมันตกต่ำผลงานใครครับผลงานจากภาพลักษณ์ของนายกรัฐมนตรีที่ชื่อเศรษฐาที่นายกชวนท่านว่า เศรษฐาแปลว่าหน้าเวทนาหน้าสมเพช สุดท้ายเป็นไงครับต่างชาติถอนการลงทุนโรงงาน ปิดไปไม่หลายโรงงานวันซืนพี่ถาวรบอกผมว่าเนี่ยพี่กำลังรับเรื่องราวร้องทุกข์จาก คนงานโรงงานเฟอร์นิเจอร์น็อกดาวน์ เขามีคนงานอยู่สามสิบกว่าคนเขาต้อง lay off เลิกจ้างสิบห้าคน เขามาร้องขอความเป็นธรรมพี่ต้องดูแลเขา นี่ก็คือผลงานที่ทำให้ธุรกิจขนาด เล็กขนาดกลางเจ๊งไม่เป็นท่าจากฝีมือนายเศรษฐานี่แหละ วันดีคืนดีนึกสนุกขึ้นมาขายชาติขายแผ่นดินกินเพราะ อนุญาตให้คนต่างชาติซื้อคอนโดได้กี่เปอร์เซ็นต์ครับ เช่าที่ดินได้เก้าสิบเก้าปีเหมือนกับอังกฤษเช่าฮ่องกงแต่ก่อนเลย เพราะ เศรษฐามีธุรกิจ บ้านจัดสรรและสร้างคอนโด แล้วคราวนี้ ของแพงทั้งแผ่นดินมีบ้างไหมครับที่จะคิดจะใช้พระราชบัญญัติว่าด้วยสินค้าและบริการเข้ามา ควบคุมราคาสินค้าให้มันสูง ขึ้น ตอนผมบวชเรียน หลวงปู่พระธรรมปัญญาบดีอดีตเจ้าคณะภาคสิบแปดตอนที่ท่านเป็นเจ้าคณะภาคสิบแปด รองเจ้าคณะภาคคือหลวงพ่อปัญญา หลวงปู่เคยบอกผมว่าจำไว้นะลูกนะเองจะไปเป็นนายอำเภอแล้ว บ้านไหนเมืองไหน พ่อบ้านพ่อเมืองอยู่ในศีลในธรรม บ้านนั้นเมืองนั้นประชาชนจะอยู่เย็นเป็นสุข ฝนฟ้าจะตกต้องตามฤดูกาล จะไม่มีโรคภัยโรคระบาดแต่บ้านไหนเมืองไหน พ่อบ้านพ่อเมืองมันทุศีล บ้านนั้นเมืองนั้น คนจะอยู่ร้อนนอนทุกข์ ข้าวจะยากหมากแพงเกิดทุกข์พิกภัยเกิดโจราภัยเกิดโรคภัย ภัยธรรมชาติทุกอย่างเกิดหมด ยุคนี้แหละครับที่ผู้นำมันทุศีล ใครใครก็ทุศีลทุศีลทั้งบ้านทั้งเมือง รอคนดีๆทั่วประเทศไทยยังมีอีกเยอะครับรวมพลังกันเป็นน้ำดีไปไล่คนทุศีลให้หมดแล้วเราจะอยู่กันอย่างร่มเป็นเย็นเป็นสุขภายใต้พระบรมร่มพระบรมโพธิสมภารแห่งองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครับ